สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูต้นกับวิชาคณิตศาสตร์อีกครั้งนะครับวันนี้มา เต็มยศเลยนะครับเพราะว่าคิดถึงนักเรียนมากๆเลยนะครับเพราะว่า ปิดออนไลน์ไปปิดโควิดเนาะปิดโควิดไปนักเรียนไม่ได้เจอจะเจอกันชุดนี้เป็นไงยังใส่ได้กันไหมเอ่ยอันนี้เป็นชุดนักเรียนชายนะครับพร้อมกับเพลงมาร์ชของโรงเรียนเราเลยมาวันนี้มาแบบสดใสร่าเริงนะครับเอาละนะครับ เรามาเจอเจอกันเจอหน้าครูต้นแน่นอนเลยก็ต้องมาเจอกับวิชาคณิตศาสตร์นะครับวันนี้นะครับครูต้นจะรวบรวมปัญหาในส่วนที่เรียนเรียนมาแล้วนะครับมาพูดมาคุยกันนะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาต่อไปนะครับเรามาดูกันก่อนปัญหาที่เรียนส่งมานะที่เรียนทำมาแล้วครูต้นได้ตรวจนะครับพบปัญหาแบบนี้ครับปัญหาที่เราเจอกันก็คือหนึ่งคือในเรื่องของการเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าเศษส่วนเนาะการเปรียบเทียบมากกว่าน้อยกว่าเศษส่วนนักเรียนบางคนยังไม่ชัดเจนยังทำไม่ชัดเจนทำไม่ได้คล่องดังนั้นเดี๋ยวเราจะมามาอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำไมต้องอธิบายการเปรียบเทียบเพราะว่าการเปรียบเทียบจะโยงมาในเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนด้วย จะโยงเข้าสู่ในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนด้วยดังนั้นครูต้นขออนุญาตย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับปัญหาที่พบในเรื่องที่สองก็คือ เมื่อนักเรียนคูณกันแล้วเนี่ย ในบทการคูณเนาะคูณกันแล้วคำตอบที่ได้เนี่ยหนูตอบเลยจริงๆหนูตอบเลยยังไม่ได้นะลูกนะหนูต้องไปดูก่อนว่าคำตอบนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่ก่อนด้วยดังนั้นเจอสองปัญหาดังนั้นเราเอาสองปัญหานี้มาทำกันใหม่อีกรอบหนึ่งมาวิเคราะห์มาอธิบายกันอีกรอบหนึ่งนะครับเอาละเรามาเริ่มกันที่ปัญหาแรกก่อน ปัญหาแรกที่พบก็คือในเรื่องของการเปรียบเทียบเนาะเปรียบเทียบการเปรียบเทียบเสร็จแล้วมันจะโยงไปเรื่องของการบวกการลบที่ครูต้นบอกไว้นะครับดูก่อนนะดูที่โจทย์ก่อนตัวอย่างนะครับ จำนวนเต็มสิบเอ็ดเศษเก้าส่วนสิบกับจำนวนเต็มสิบสองเศษหนึ่งส่วนสี่ในข้อนี้นะครับให้เรียนเปรียบเทียบอะไรก่อนอันดับแรก เปรียบเทียบจำนวนนับใช่ไหมครับระหว่างข้อนี้คือสิบเอ็ดกับสิบสองจบเลย จบเลยเพราะสิบเอ็ดมันน้อยกว่าสิบสองดังนั้นข้อนี้ตอบได้เลยลูกใส่เครื่องหมายอะไรตรงนี้ได้เลย น้อยกว่าดังนั้นสรุปได้เลยว่าข้อนี้คือจำนวนเต็มสิบเอ็ดเศษเก้าส่วนสิบน้อยกว่าจำนวนเต็มสิบสองเศษหนึ่งส่วนสี่แบบนี้ เปรียบเทียบตัวไหนก่อนถ้าเป็นแบบนี้เปรียบเทียบจำนวนนับก่อนใช่ไหมลูกถ้าจำนวนนับมันไม่เท่ากันหนูได้คำตอบได้เลยมาดูในกรณีที่สองถ้าเป็นแบบนี้จำนวนนับมันเท่ากันหนูเห็นไหมลูกตัวอย่างเห็นไหมครับ จำนวนเต็มเก้าเศษห้าส่วนสิบกับจำนวนเต็มเก้าเศษหกส่วนสิบสอง เปรียบเทียบอะไรก่อนอันดับแรกเปรียบเทียบจำนวนนับก่อนเป็นเก้ากับเก้า ยังไม่ได้คำตอบมาเปรียบเทียบตัวที่สองคือ เปรียบเทียบอะไรครับ เศษส่วนอ่าตัวแรกเป็นอะไรห้าส่วน สิบ ตัวที่สองเป็นอะไรเศษหกส่วนสิบ สอง เปรียบเทียบได้ไหมเอ่ย ไม่ได้เพราะตัวส่วนยังไม่เท่ากันถ้าตัวส่วนไม่เท่ากันต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันในที่นี้ครูต้นขออนุญาตอธิบายเป็นสองแบบอธิบายเป็นสองแบบนะเพราะว่านักเรียนบางคนทำมาแบบหนึ่งนักเรียนบางคนทำมาอีกแบบหนึ่งไม่ผิดไม่ผิดแต่ครูต้นขออนุญาตให้ดูที่สีขาวก่อนดูที่สีขาวก่อนนะครับแบบแรกเลยคือการสลับกันคูณอยากทำสิบกับสิบสองเนี่ยให้มันมีค่าเท่ากันทำแบบสลับกันคูณสลับกันคูณหมายความว่ายังไง เศษห้าส่วนสิบเอาอะไรมาคูณเอาสิบสองมาคูณเอาสิบสองมาคูณทั้งเศษและส่วน เห็นไหมครับ ส่วนตัวหลังหกส่วนสิบสองเอาอะไรมาคูณเอาสิบมาคูณทั้งเศษและส่วนเหมือนกัน นะครับตัวบนก็จะได้เศษหกสิบส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบตัวล่างก็ได้เศษหกสิบส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นสรุปได้ว่าเศษส่วนที่เราทำมาจากเศษห้าส่วนสิบก็กลายมาเป็นเศษหกสิบส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้ต้องวางให้ถูกตำแหน่งนะ จากเศษหกส่วนสิบสองก็กลายมาเป็นเศษหกสิบส่วนยี่สิบแปลว่าข้อนี้เป็นไงกันครับ เท่ากันเมื่อมันเท่ากันเสร็จแล้วหนูต้องกลับไปที่โจทย์เดิมกลับไปที่โจทย์เดิมก็บอกว่าเศษเก้าเอ่อจำนวนเต็มเก้าเศษห้าส่วนสิบมันเป็นไงกันครับเปลี่ยนคำว่ากลับเป็นอะไรเครื่องหมาย เท่ากับ เศษเอ่อจำนวนเต็มเก้าเศษหกส่วนสิบ สองอันนี้คือวิธีที่หนึ่งวิธีแรกวิธีหนึ่งวิธีแรก มาดูแบบที่สองแบบที่สองนี้มีผู้ปกครองบางคน สอนนักเรียนมานักเรียนบางคนทำงานมาส่งครูต้นครูต้นได้ตรวจแล้วนะครับเป็นแบบที่สองนี้แบบสีเหลืองแบบสีเหลืองนี้ครูต้นขออนุญาตอธิบายแบบนี้แบบสีเหลืองนี้จะเป็นในเรื่องของการหาตัวคูณร่วม การหาตัวคูณร่วมจะเจอในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก หรือเขาเรียกว่าครน ครน คูณร่วมน้อยหมายความว่ายังไงแทนที่จะเอา สิบ เอ่อเศษห้าส่วนสิบเนี่ยคูณสิบสองทั้งเศษและส่วนเลยเนี่ยไม่ ไปดูที่แม่สุคูณแม่สิบ ไปดูแม่สุคูณแม่สิบสองว่ามันมีผลลัพธ์เท่ากันบ้างหรือไม่ อย่างเช่นไปดูแม่สุคูณแม่สิบเนี่ย สิบคูณหกมันได้หกสิบเห็นไหมลูกแล้วไปดูแม่สิบสองเนี่ยสิบสองคูณห้ามันได้หกสิบเหมือนกัน ดังนั้นตัวคูณร่วมมันก็คือหกสิบกับหกสิบดังนั้นต้องทำตัวล่างให้เท่ากับหกสิบ ตัวบนหนูฟังดีๆนะลูกตัวบน ก็กลายเป็นว่าจากเศษห้าส่วนสิบก็คูณด้วยหกทั้งเศษและส่วน ก็จะได้ตรงนี้ครูต้นพิมพ์ผิดนะครูต้นขอโทษด้วยนะครับตรงนี้ก็จะได้เศษสามสิบส่วนหกสิบ ทั้งบนเศษสามสิบส่วนหกสิบอันนี้ครูต้นพิมพ์ผิดนะขอโทษด้วยนะครับ มาดูอันล่าง เศษหกส่วนสิบสองคูณด้วยอะไรครับ คูณด้วยห้าเพราะเราต้องการทำสิบสองให้มีค่าเท่ากับหกสิบใช่ไหมก็ห้ามาคูณทั้งเศษและส่วนห้าคูณเอ่อหกคูณห้าก็เท่ากับสามสิบ สิบสองคูณห้าก็เท่ากับหกสิบดังนั้นจากห้าส่วนสิบก็มีค่าเท่ากับเศษสามสิบส่วนหกสิบ จากหกส่วนสิบสองก็มีค่าเท่ากับเศษสามสิบส่วนหกสิบดังนั้นข้อนี้มันเป็นไงครับ เท่ากัน เมื่อมันเท่ากันดังนั้นกลับมาที่โจทย์ จำนวนเต็มเก้าเศษห้าส่วนสิบกับจำนวนเต็มเก้าเศษหกส่วนสิบสองลบคำว่ากลับออกใส่เครื่องหมายอะไรแทน เท่ากับเห็นไหมครับวิธีสีขาวก็ดีวิธีสีเหลืองก็ดีมีค่าเท่ากัน มีค่าเครื่องหมายเท่ากัน ดังนั้นวิธีไหนง่ายสุด นักเรียนเลือกเองนะวิธีสีขาวเนี่ยสลับกันเลยไม่ต้องไปหาตัวคูณร่วมแต่วิธีสีเหลืองนี้ เหมาะสำหรับนักเรียนที่เก่งในเรื่องแม่สูตรคูณแล้วท่องแม่สูตรคูณได้เป๊ะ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 แล้วเนี่ยนักเรียนสามารถใช้วิธีนี้ก็ได้แต่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนสำหรับนักเรียนที่ยังท่องแม่สูตรคูณไม่ไม่คล่องดังนั้นสีเหลืองที่เจอกันแน่นอนตอนป หก นะเอาละนะครับสองแบบนี้สามารถไปใช้ในเรื่องของ การลบการบวกได้ด้วยใช่ไม่ใช่เพราะการบวกการลบการลบการบวกของเศษส่วนเนี่ยต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันจริงไม่จริง จริงดังนั้นบางคนสลับซับซ้อนตรงนี้ครูต้นเลยมาอธิบายย้ำอีกรอบนึงการเปรียบเทียบก็ดีการบวกการลบก็ดีต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันเสียก่อน โอเคนะ อ่ะทีนี้มาเข้าสู่ในเรื่องบทใหม่ของเราบ้าง บทใหม่วันนี้ก็คือการหารเศษส่วนโอ้โหพูดเรื่องหารปั๊บนักเรียนบางคน กุมหัวเลยปวดหัวเลยการหารชื่อว่าหาร หารสั้นหรือเปล่าหารยาวหรือเปล่าไม่ต้องตื่นเต้นถ้าพูดในเรื่องของการหารเศษส่วนง่ายมาก ง่ายทำไมชื่อเป็นหารแต่เราจะไปดูวิธีทำว่าทำแบบไหนอ่าแต่ก่อนจะการหารทำใจสบายๆเรามาพูดเรื่องนี้ก่อน ส่วนกลับ ส่วนกลับ ส่วนกลับจะเกี่ยวข้องกับการหารยังไงเรามาดูก่อนนะเรามาเขียนส่วนกลับกันก่อนดูตัวอย่างก่อนครูต้นไม่อธิบายให้นักเรียนดูตัวอย่าง เศษห้าส่วนสิบ เขียนเป็นส่วนกลับได้เศษสิบส่วนห้า อีกข้อหนึ่งตัวอย่างนะ เศษหกส่วนสิบสองเขียนเป็นส่วนกลับได้ เศษสิบสองส่วนหก สองตัวอย่างนี้ สังเกตไหมครับ อะไรที่มันสลับกัน เศษลงมาเป็นส่วนตัวส่วนขึ้นไปเป็นเศษถูกต้องนี่แหละครับส่วนกลับแค่นี้เอง กลับเศษลงมาเป็นส่วนแล้วเอาตัวที่เป็นส่วนอยู่แล้วเนี่ยกลับขึ้นไปเป็นเศษ ง่ายไหมส่วนกลับ ง่ายไม่ต้องใช้การบวกการลบอะไรเลย แค่ดูเอาตัวบนลงมาไว้ตัวล่างเอาตัวล่างขึ้นไปไว้ตัวบน จบ ถ้าเป็นเศษส่วนธรรมดามาดูตัวนี้นักเรียนเห็นนะ จำนวนเต็มสิบเอ็ดอ้าวแล้วจะเขียนเป็นส่วนกลับได้ยังไงอะ จำนวนเต็มสิบเอ็ดเนี่ยสิบเอ็ดจำไว้นะครับถ้าเป็นจำนวนเต็มแบบนี้มันมีส่วนอยู่ ส่วนมันคือหนึ่ง จำไว้นะลูกตัวเลขปกติธรรมดาเนี่ยมีส่วนของมันอยู่แล้วคือส่วนหนึ่ง ดังนั้นถ้าพูดดีๆก็คือสิบเอ็ดส่วนหนึ่ง ดังนั้นเขียนให้เป็นส่วนกลับก็เท่ากับหนึ่งส่วนสิบเอ็ด โอเคนะ ถ้าเป็นจำนวนคละล่ะ ถ้าเป็นจำนวนคละอย่าเพิ่งสลับ ทำจำนวนคละนี้ให้เป็นเศษเกินเสียก่อน ทำอย่างไร หน้า คูณล่างทั้งหมดบวกบนตัวล่างคงเดิมจำนะ หน้าคูณล่างสองคูณห้าเป็นสิบทั้งหมดบวกบนไปบวกกับสามเป็นสิบสามตัวล่างคงเดิม ตรงนี้ก่อนนะ ก็ได้ สิบสามส่วนห้าทีนี้ทำให้เป็นส่วนกลับก็คือเศษห้าส่วนสิบสาม โอเคไหมครับส่วนกลับโอเคไหม ทีนี้เรามาจะใช้ส่วนกลับนี้ในเรื่องของการหารอย่างไรโอเคเราจะไปดูตัวอย่างกันก่อน เข้าสู่การหารแล้วนะ เศษสามอ๋อขอโทษครับอ่านผิด สามหารด้วยหนึ่งส่วนสอง สามหารด้วยหนึ่งส่วนสอง เริ่มต้นวิธีทำลอกโจทย์ซ้ำหนึ่งครั้งก่อน นะครับพอลอกโจทย์เสร็จปั๊บเท่ากับตัวหน้าคงเดิมเป็นอะไรก็ตามคงมันไว้เป็นเศษส่วนคงเศษส่วนเป็นจำนวนเต็มคงเป็นจำนวนเต็มไว้ เปลี่ยนหารเป็นคูณ เห็นไหมไม่ต้องใช้การหารแต่เปลี่ยนหารเป็นเครื่องหมายคูณตัวหลังเป็นอะไรให้ใช้การ เขียนแบบส่วนกลับ เขียนแบบส่วนกลับจากหนึ่งส่วนสองก็กลายมาเป็นเศษสองส่วนหนึ่งแล้วใช้วิธีการคูณเศษส่วนได้เลย ก็จะได้สามคูณสองส่วนด้วยหนึ่งไม่มีตัวคูณก็คงหนึ่งไว้ นะครับสามคูณสองเป็นหกหนึ่งไม่มีก็ชักลงมา หกส่วนหนึ่งหรือหก ทำไมตอบหกตัวเดียวเพราะข้างล่างเป็นหนึ่งตอบเฉพาะตัวบน ถ้าข้างล่างเป็นหนึ่งตอบเฉพาะตัวบนจบแล้วครับหนึ่งข้อ ง่ายไหม ง่ายเห็นไหมคุณไหนบอกว่าการหารหนูไม่เก่งหนูสามารถทำได้ ไปดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ เศษห้าส่วนหกหารห้า เศษห้าส่วนหกหารห้าลอกโจทย์ซ้ำหนึ่งครั้งก่อนนะลอกโจทย์ซ้ำหนึ่งครั้งก่อนเสร็จแล้วเท่ากับตัวหน้าเป็นอะไรคงไว้ตัวนั้น ตัวหน้าเป็นอะไรคงไว้เป็นตัวนั้น เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมาย คูณ สลับ เขียนเป็นส่วนกลับตัวหลัง จากห้าส่วนหนึ่งใช่ไหมก็จะกลายมาเป็นหนึ่งส่วนห้าแล้วเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลย ก็จะได้ห้าส่วนสามสิบตอบได้เลยไหมอย่าเพิ่งตอบบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งตอบเพราะต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเสียก่อนยกเว้นว่าข้อนั้นมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอยู่แล้วหนูก็ตอบได้เลยแต่ข้อนี้มันยังไม่เป็น ทำยังไงทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหาตัวเลขอะไรก็ได้มาหารทั้งเศษและส่วนในแม่เดียวกันนะ ข้อนี้อะไรที่หารห้ากับสามสิบได้ลงตัวในแม่เดียวกันแม่ห้า ห้าตั้งหารด้วยห้าเหลือหนึ่ง สามสิบตั้งหารด้วยห้าเหลือหกดังนั้นข้อนี้คำตอบของมันคือเศษหนึ่งส่วนหก พอทำได้ไหม พอทำได้ไหม อ่ะลองอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ครูต้นให้เวลานักเรียนดูก่อน ดูก่อน เศษเจ็ดส่วนแปดหาร เศษหนึ่งส่วนสองลอกโจทย์ซ้ำก่อน ตัวหน้าคงเดิมเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมาย คูณ เขียนเป็นส่วนกลับเฉพาะตัวหลัง ก็จะได้สิบสี่ส่วนแปด ยังไม่ได้เพราะมันเป็นเศษเกินใช่ไหมลูกแต่ก่อนจะเป็นเศษเกินเป็นอะไรไม่รู้แหละมันมีตัวหารมันได้เอาอะไรมาหาร เอาแม่สองมาหาร สิบสี่หารด้วยสองเหลือเจ็ด แปดก็ต้องถูกหารด้วยอะไรเหมือนกันสอง แปดหารด้วยสองเหลือสี่ ดังนั้นคำตอบตอนนี้คือเศษเจ็ดส่วนสี่ก็ยังเป็นเศษเกินอยู่ ทำยังไงต่อทำให้เป็นจำนวนคละ ถ้ามันเป็นเศษเกินอยู่ทำให้เป็นจำนวนคละ ทำอย่างไรตัวบนตั้งตัวล่างหาร คำตอบข้อนี้คือจำนวนเต็มหนึ่งเศษสามส่วนสี่ถ้าคนไหนยังไม่ชัดเจนหนูกลับมาดูตัวอย่างนะหรือไปดูตัวอย่างในหนังสือเรียนก็ได้นะครับในหนังสือเรียนก็ได้ที่เรียนซื้อไปแล้วเนาะอันนี้คือเป็นหารเศษส่วนธรรมดาทั่วไป แล้วถ้าเป็นจำนวนคละล่ะ ง่ายมากลูกค้า เปลี่ยนจำนวนค้าให้เป็นอะไรก่อนเสมอ เปลี่ยนจำนวนค้าให้เป็นเศษเกินก่อนเสมอ ใช่ไม่ใช่ ดังตัวอย่าง จำนวนเต็มสองเศษห้าส่วนแปดหาร หนึ่งส่วนสองเห็นไหมครูต้นทำจำนวนเต็มสองเศษห้าส่วนแปดกลายไปเป็นยี่สิบเอ็ดส่วนแปดเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนมาเป็นเศษเหมือนเดิมทำวิธีเหมือนเดิมเลยลูกแล้วขั้นตอนที่เหลือก็ทำเป็น step step ของมันเหมือนเดิม ทุกครั้งที่จะตอบต้องดูก่อนว่าคำตอบที่ได้นั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่โอเค พูดอย่างเดียวไม่เห็นภาพ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่สามสิบสี่และสามสิบห้า หนังสือเรียนหน้าที่สามสิบสี่และสามสิบห้า ลองทำนะลูกนะครูต้นขออนุญาตแบบนี้นะครับผู้ชายทำข้อคู่ ชายคู่ ผู้หญิงทำข้อคี่ ทำทั้งสองหน้าเลยนะทั้งสามสิบสี่และสามสิบห้านะครับชายทำข้อคู่ ผู้หญิงทำข้อคี่ แล้วส่งครูต้น โอเค วันนี้นะครับ คิดถึงนักเรียนจังเลยเลยใส่ชุดนักเรียน ถูกระเบียบนะครับแล้วก็อยากจะให้นัก